โอเคส่งงานครับ เสร็จตอนบ่าย 2 โมง พอดีพอดี ตอนนี้ปั๊ม 750 วัตต์นะครับ หย่อนลึกที่ 28 เมตร อันนี้ บ่อ เจาะไว้อยู่ที่ 30 เมตร <laughs> น้ำจับอยู่ที่ 17 เมตร มันจะรอดไหมก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวรอชม <laughs> ว่าจะได้เจาะใหม่ไหม ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้วนมาที่ นี่คือวนครับ วนมาที่ 92รอบที่ 3,400 วัตต์โอแอมป์ที่ 8 แอมป์นะครับแสดงว่าแผงเราใช้ได้ปกติ 8 แอมป์ที่ 753 วัตต์ ทำงานเต็มประสิทธิภาพครับ ตอนนี้ 8 แอมป์ ตอนนี้วัตต์นี่กำลังวัตต์ครับถือว่าทำงานปกติ ก็ถือว่า ประมาณกี่คิวฮะ หย่อนลึกขนาดนี้ประมาณสัก3 คิวครับ น้ำประมาณ3 คิว3 ถึง 4 คิว รดต้นไม้รด สวน โอเคส่งงานเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอ เทพื้น ก็จะเสร็จขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ เรียกใช้บริการชุดนี้เป็นชุดที่3แล้วครับ โอ้เห็นไหมนะได้ออก YouTube แล้ว อย่าลืมกดติดตามตัวเองนะ <laughs> สนใจติดต่อที่เอราวัณดาวเทียมจิตเจริญชัยเซอร์วิสครับ ยินดีให้คำปรึกษาก่อนการติดตั้ง ขอบคุณมากครับ